เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโก้ครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณโก้เขานำมาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีเดียวเท่านั้น เท้าความนิดนึงนะครับ คือครอบครัวของคุณโก้เขาจะอยู่ด้วยกันสามคน นั่นก็คือคุณแม่ คุณโก้ แล้วก็น้องสาว ซึ่งตั้งแต่เล็กจนโต ตั้งแต่คุณโก้เขาจำความได้ ก็มีคุณแม่เนี่ยแหละที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาโดยตลอด แม่เขาเลี้ยงดูคุณโก้มาด้วยตัวคนเดียวหลังจากที่พ่อเขาเสียไปจากอุบัติเหตุ โดยตลอดระยะเวลาที่พ่อเขาจากไป แม่เขาก็ไม่ได้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรมากนัก คือทำได้นิดๆหน่อยๆอะครับ ค้าขายอะไรเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าต้องดูแลคุณโก้แล้วก็น้องสาวคุณโก้อีกคนนึง โดยที่ทั้งสามคนเขาก็ใช้ชีวิตมาจากเงินประกันของพ่อคุณโก้ตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละ ตั้งแต่ตอนที่พ่อเสีย จนกระทั่งพอเวลามันล่วงเลยผ่านไปวันหนึ่งรุ่นน้องของคุณแม่ที่รู้จักเขาติดต่อมา เห็นแม่เขาบอกนะครับว่ารุ่นน้องคนนี้เขาเป็นรุ่นน้องสมัยเรียน ที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานหลายปีแล้ว ซึ่งรุ่นน้องคนนี้เธอชื่อว่าคุณนุช คุณนุชเนี่ยเธอเป็นรุ่นน้องของแม่คุณโก้อายุห่างกันประมาณสามปีได้ ซึ่งตอนนั้นแม่เขาก็อายุสี่สิบปลายๆแล้วนะ คุณนุชเธอทำงานอยู่ในบริษัทขายสินค้าชนิดหนึ่ง เป็นบริษัทของตัวเองด้วย แต่อยู่มาวันดีคืนดีคุณนุชเขาดันติดต่อมาหาแม่คุณโก้ผ่านทาง Facebook เธอทักมาถามสารทุกข์สุขดิบ ก่อนที่จะเสนองานให้แม่คุณโก้ ในทีแรกคุณโก้เขาก็คิดนะครับ ว่ามาทรงนี้ต้องไม่แพ้งานขายตรงแน่นอน แต่ดูจากธุรกิจที่คุณนุชเธอทำแล้ว มันก็เหมือนกับว่าเป็นการทำธุรกิจค้าขายทั่วไป ไม่ได้ดูจะเป็นสีเทาสีดำอะไรแบบนั้น ซึ่งตอนที่แม่เขาได้รับการเสนองานมาแม่เขาก็มาปรึกษาคุณโก้เหมือนกันนะ ว่าจะรับงานนี้ดีหรือเปล่า เพราะว่าทุกวันนี้ครับ ทั้งคุณโก้แล้วก็น้องสาวก็โตพอสมควรแล้ว คือโตพอที่จะดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่มีแม่แล้ว และถ้าเป็นแบบนั้นแม่เขาก็ถือโอกาสออกไปหางานข้างนอกทำได้ เพราะว่าถ้าอยู่บ้านอย่างเดียวในตอนที่คุณโก้กับน้องไปโรงเรียนแม่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร แค่อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านไปวันๆเท่านั้นเอง แม่เขาก็เลยคิดว่าถ้ามีงานทำแบบนี้แม่เขาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นในตอนที่ยังทำงานไหวอยู่ ซึ่งไอ้ตำแหน่งที่คุณนุชเสนองานให้แม่คุณโก้ก็คือ เป็นตำแหน่งการประสานงานครับคุณผู้ฟัง ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณนุชเธอเห็นแล้วมั้งครับ ว่าแม่เขาจบการบริหารธุรกิจมา แล้วก็ดูมีศักยภาพในการที่จะทำงานด้านนี้ได้ แม่ก็เลยเอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยแหละมาปรึกษาคุณโก้ โดยที่ไม่นานนักหลังจากที่คุณโก้เห็นดีเห็นงามด้วยแม่เขาก็ตกปากรับคำคุณนุชไป ตอบรับงานจากคุณนุชไปแล้วก็พร้อมเริ่มงานทันที ซึ่งหลังจากวันนั้นมาแม่ของคุณโก้ก็ต้องออกจากบ้านไปเพื่อทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้ากลับมาอีกทีนึงก็มืดค่ำสองทุ่มสามทุ่มแทบทุกวันแล้วก็เป็นแบบนี้อยู่หลายเดือนเลยนะครับในช่วงแรก จนคุณโก้เองเริ่มมาสังเกตเห็นแม่ในวันหนึ่ง ว่าแม่เขาเริ่มมีใบหน้าที่ดูซูบตอบ แล้วก็ร่างกายทรุดโทรมลงมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจน ตัวเขาเองเอ่ยทักแม่ออกไปถึงความผิดสังเกตนั้นแต่แม่ก็ตอบกลับมาเพียงแค่ว่าแม่น่าจะโหมงานหนักไปหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนมากมายนัก จนกระทั่งในเย็นวันหนึ่งครับหลังจากที่คุณโก้กับแม่ทานข้าวเย็นเสร็จแม่ก็ขอตัวไปเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ ซึ่งคุณโก้กับน้องก็ยังคงเป็นห่วงแม่นะถึงสภาพร่างกายของแม่ในตอนนั้น แล้วในจังหวะที่แม่เขากำลังเดินขึ้นบันไดบ้าน จู่ๆคุณโก้เนี่ยแหละเห็นเป็นผู้หญิงผิวดำผมยาวเดินซ้อนข้างหลังแม่ขึ้นไปยังชั้นบนของตัวบ้าน ในตอนแรกที่เขาเห็นแบบนั้นตัวเขาเองก็คิดว่าเขาน่าจะตาฝาดหรือเปล่าคุณโก้ก็เลยรีบเดินออกจากโต๊ะกินข้าวแล้วก็เดินตรงขึ้นบันไดไป เพื่อที่จะชะเง้อมองขึ้นไปดูอีกครั้งให้แน่ใจ แต่ทันทีที่หัวชะโงกไปเห็นคราวนี้เห็นชัดเลยว่ามันคือผู้หญิงผิวดำในลักษณะเหมือนคนโบราณเธอใส่ผ้าซิ่นมอซอขาดขาดแล้วก็เดินตามหลังแบบแทบจะเดินสิงแม่คุณโก้ไปแบบติดๆเพียงแต่ว่าไอ้ภาพที่เห็นนี้มันก็เห็นเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเพียงแค่กระพริบตาครั้งสองครั้งภาพของผู้หญิงตัวดำคนนี้ก็ค่อยๆจางหายไป ในตอนนั้นเขาเองก็ไม่รู้นะครับไอ้การจางหายไปของเธอเนี่ย คือมันเลือนหายไปหรือว่าเดินสิงเข้าไปในตัวแม่ตัวเองกันแน่ โดยที่หลังจากนั้นในคืนเดียวกันนั่นแหละคุณโก้เองเขาก็เข้านอนโดยที่ยังเก็บเรื่องนี้ที่เห็นเอาไว้เป็นเพียงความลับของตัวเองเท่านั้น คืนนั้นหลังจากที่เขาทำธุระส่วนตัวเสร็จตัวเขาเองก็เตรียมเข้านอน โดยที่ก่อนนอนคุณโก้เขาจะมีนิสัยอย่างหนึ่งครับก็คือต้องกินน้ำก่อน เขาก็เลยเดินลงจากห้องนอนเพื่อไปกินน้ำในครัว ซึ่งพอเขาเปิดประตูห้องออกมาเขาก็เห็นว่าที่โถงทางเดินของบ้านชั้นสองมันมืดสนิท และที่เป็นแบบนั้นมันก็น่าจะเป็นเพราะว่าทั้งแม่และน้องเข้านอนกันหมดแล้ว ด้วยความเคยชินในบ้านตัวเองเนาะคุณผู้ฟังสัญชาตญาณของเขาเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟก็ได้ เขาเอามือขวาเดินคลำทางไปในความมืดมิดเหมือนทุกครั้งก่อนที่จะเดินไปถึงบันไดบ้าน แต่จู่ดีๆคุณโก้ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเท้าของเขาเนี่ยมันไปเหยียบเข้ากับเท้าของใครบางคนในความมืด มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกได้ถึงนิ้วเท้าแล้วก็ความเย็นชื้นแฉะแปลกๆทันทีที่เท้ารู้สึกแบบนั้นคุณโก้ก็รีบชักเท้าหนีออกมาด้วยความตกใจ จากนั้นก็รีบหันหลังแล้วก็วิ่งไปเปิดไฟทางเดินทันที และสิ่งที่มันปรากฏตรงหน้ามันก็ทำให้เขาตกใจ เพราะว่าภาพที่เห็นมันคือภาพของผู้หญิงผิวดำสวมใส่ผ้าซิ่นมอซอคนเดิม เธอคนนั้นกำลังวิ่งลงจากบันไดบ้านให้คุณโก้เห็นเป็นหลังไวๆ แล้วก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะ เหมือนเธอชอบใจยังไงอย่างนั้น คุณโก้เขาจำได้ในทันทีนะครับ ว่าผู้หญิงคนที่เห็นท่ามกลางความมืดกลางบ้านตอนนี้ มันคือผู้หญิงปริศนาคนเดียวกันที่เห็นก่อนหน้านี้ คนเดียวกันกับที่เดินตามหลังแม่ไปตอนเย็น ซึ่งทันทีที่เขาเห็นแบบนั้นครับ ความกลัวในใจนี่มันไม่มีเลย คุณโก้เขารีบวิ่งลงบันไดตามไปโดยที่ไม่ได้ทันคิดอะไร เขารู้แต่เพียงว่าเขาอยากจะรู้จริงๆว่าเธอคนนั้นคือใครกันแน่ ถ้าเป็นผีเนี่ยเขาจะได้เอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ แต่ถ้าเป็นคนหรือเป็นขโมย เดี๋ยวเจอตัวเดี๋ยวก็จะได้รู้กัน แต่หลังจากที่คุณโก้เขาวิ่งลงมาจากบ้านชั้นสองลงมาที่ชั้นล่าง ตัวเขาก็เห็นว่าที่โต๊ะอาหารในครัว มันมีแม่ตัวเองกำลังนั่งก้มหน้าอยู่บนโต๊ะนิ่งๆ แม่เขานั่งก้มหน้าในลักษณะท่าทางที่ดูแปลกไปจากเดิม พอเห็นแบบนั้นคุณโก้เขาก็สงสัยเหมือนกันนะ ก่อนที่เขาจะตะโกนเรียกแม่ออกไป ว่าแม่ มานั่งทำอะไรดึกๆตรงนี้ แล้วทำไมไม่เปิดไฟมานั่งอยู่ทำไมมืดๆ แต่ทันทีที่เขาตะโกนถามแม่ไปแบบนั้น แม่เขาดันไม่ตอบ แม่เขานั่งนิ่งไม่ตอบรับสิ่งใดไม่ตอบกลับมา ซึ่งคุณโก้เองในตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ เขาก็เลยเดินเข้าไปใกล้แม่ช้าๆด้วยความรู้สึกหวาดกลัว คือมันเป็นความรู้สึกประหลาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยคุณผู้ฟัง คล้ายกับว่าคนตรงหน้าที่มีลักษณะเป็นแม่คุณโก้เนี่ย ไม่ใช่แม่คุณโก้ที่แท้จริง เขาเดินตรงเข้าไปแล้วก็ไปสะกิดที่ไหล่แม่ตัวเอง ก่อนที่แม่เขาจะเงยหน้าขึ้นมามอง ในลักษณะเหมือนกับคนแอ่นคอไปด้านหลังแบบผิดรูปแล้วก็ดูผิดธรรมชาติ แล้วไอ้ตอนแม่เขาเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยแหละ พอเห็นใบหน้าของแม่ปุ๊บ คุณโก้ก็ต้องตกใจยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะว่าทั้งสีหน้าทั้งแววตาของแม่ที่มองกลับมา มันไม่ใช่ใบหน้าของแม่คุณโก้ ใบหน้าของแม่ในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าของใครก็ไม่รู้ เป็นใครบางคนที่คุณโก้ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน หน้าของเธอดูน่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกมากๆ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ตั้งตัวเลยนะครับ จู่ๆแม่ที่เขานั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวแกก็ลุกขึ้น แล้วก็รีบวิ่งขึ้นบันไดบ้านไปทันที ซึ่งก่อนหน้านี้จากที่คุณโก้เขางงอยู่แล้ว พอเจอเรื่องราวกับแม่ตัวเองแบบนี้ยิ่งหนักเลย คราวนี้งงหนักยิ่งกว่าเก่า และเขาก็ไม่รู้ด้วยครับว่าจะหาคำตอบจากไหนดี คุณโก้จึงตัดสินใจเดินกลับขึ้นห้องไปโดยที่ไม่ได้ดื่มน้ำด้วย จากนั้นพอถึงห้องเขาก็ปิดไฟนอนทันที ด้วยความที่ยังรู้สึกกลัวอยู่ในใจลึกๆ ในคืนนั้นเนี่ยตัวเขาหลับไปนะครับ แล้วก็มาสะดุ้งตื่นอีกทีในตอนเช้า ตอนที่รู้สึกว่ามันมีแสงส่องเข้ามาในห้องนอน ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับตอนที่คุณโก้เขาเดินลงไปที่บ้านชั้นล่าง ตัวเขาก็เห็นว่าแม่ก็ไม่อยู่แล้ว ถ้าจากปกติแล้วนะครับแม่ก็น่าจะไปทำงานนั่นแหละเหมือนในทุกๆเช้าที่แกไปทำงานทุกวัน ซึ่งในเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยมันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว และคุณโก้เองก็ยังคงลังเลด้วย ว่าจะเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังดีหรือเปล่า ในวันนั้นทั้งวันเขาไม่เป็นอันเรียนไม่เป็นอันกินเลย และพอกลับมาถึงบ้านในตอนเย็นทันทีที่คุณโก้เห็นแม่ตัวเองเนี่ยตัวเขาก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะว่าสภาพของแม่ในเย็นวันนี้ยิ่งดูไม่ได้หนัก คือไม่ใช่แม่คนเดิมเลยคุณผู้ฟัง ทั้งลักษณะหน้าตาทั้งร่างกายที่ดูซูบผอม ผอมเหมือนคนขาดสารอาหาร ซึ่งพอเห็นแบบนี้ครับคุณโก้เองเขาก็ไม่รอช้าเขาเดินตรงเข้าไปพูดคุยกับแม่ด้วยความเป็นห่วง แล้วก็บอกให้แม่หยุดงานเถอะ หยุดงานสัก สองสาม วันก็ได้ แต่แม่เขาดันตอบกลับมาเพียงแค่สั้นๆครับว่าตอนนี้เนี่ยแม่กำลังมีโปรเจกต์สำคัญมากลูกแค่นี้แม่ไม่เป็นอะไรหรอกเดี๋ยวจบงานนี้แม่ก็จะพักยาวแล้ว ไอ้คำพูดนี้เนี่ยมันดูสองแง่สองง่ามเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง คุณโก้เขาบอกผมว่าหลังจากที่แม่เขาพูดคำนี้ใจเขาก็รู้สึกสั่นยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก คือคำพูดมันอาจจะดูเหมือนเป็นคำปกติแต่ว่าลึกๆในใจแล้วมันคล้ายกับคำสั่งลาเหมือนกัน ซึ่งในเย็นวันนั้นครับทั้งคุณโก้ทั้งน้องสาวทั้งคุณแม่ก็ทานข้าวเย็นกัน ซึ่งในระหว่างที่ทานอยู่ไม่นานนักมันดันมีรถยนต์หรูสีขาวขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ซึ่งคนที่มากับรถคันนั้นคุณโก้เขาเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางดูภูมิฐานแต่งตัวดีมีฐานะแล้วก็หน้าตาสะสวย ผู้หญิงคนนั้นเธอเดินลงมาจากรถในท่าทางที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เดินเข้ามาในบ้านของคุณโก้ ซึ่งทันทีที่แม่เขาเห็นแบบนั้นแม่เขาก็เดินออกไปรับผู้หญิงคนนั้นเข้ามาในบ้านด้วยท่าทางดีอกดีใจเกินปกติ ก่อนที่แม่เขาจะแนะนำให้คุณโก้แล้วก็น้องสาวรู้จักว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณนุชคนที่แม่ทำงานด้วย คุณผู้ฟังจำตอนต้นเรื่องได้ไหมคุณนุชคนเดียวกันนั่นแหละที่เป็นรุ่นน้องคุณแม่แล้วก็ชวนคุณแม่มาทำงานด้วยณตอนนี้นะครับตอนที่มันเกิดเรื่องคุณนุชเธอมีสถานะเป็นเจ้านายคุณแม่ด้วย โดยหลังจากที่คุณโก้รู้ว่าคุณแม่มีแขก คุณโก้ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะปล่อยให้คุณแม่กับคุณนุชนั่งคุยกันอยู่ที่ชั้นล่างโดยไม่ไปรบกวน ส่วนตัวเขาเองก็เดินขึ้นบ้านไปชั้นบนเพื่อที่จะไปทำการบ้าน คุณโก้เขาอยู่ในห้องตัวเองนานหลายชั่วโมง และพอเดินมาด้านล่างอีกครั้งหนึ่งเขาก็เห็นว่าคุณนุชน่าจะกลับบ้านไปแล้ว แต่นอกจากคุณนุชที่กลับบ้านไป คุณโก้เขาดันเห็นว่าแม่กำลังจัดแจงเทวรูปอะไรสักอย่างหน้าตาแปลกๆเป็นเทวรูปสัญชาติไหนก็ไม่รู้เหมือนกันที่ตัวคุณโก้เองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน คือมันเป็นลักษณะคล้ายกับเครื่องรางของขลังสีดำทั้งอัน เป็นเทวรูปแปลกๆที่มีเขี้ยวด้วยดวงตาสีแดงแวววาว ซึ่งในลักษณะของเทวรูปที่ว่านี้ครับแทนที่จะดูขลังนะคุณโก้เขาบอกว่ามันดูน่ากลัวมากกว่า คุณโก้เห็นแม่ตัวเองตั้งวางเอาไว้ที่ตู้โชว์ในห้องรับแขก ก่อนที่ตัวเขาเองจะเดินไปถามด้วยความสงสัยว่านี่คืออะไรกัน แต่แม่ก็ตอบมาเพียงแค่ว่าพอดีคุณนุชเขาเพิ่งได้มาจากวัดแถวบริษัท แล้วก็เพิ่งปลุกเสกมาใหม่ด้วยคุณนุชเธอบอกว่าจะช่วยเรื่องโชคลาภเงินทองอะไรทำนองนั้น แล้วคุณนุชก็เอามาฝากแม่เอาไว้มาตั้งไว้ในที่ที่เห็นชัดเจนตลอดเวลา คือเหมือนกับว่าคุณนุชเจ้านายคุณแม่เช่ามาฝากนั่นแหละครับแล้วก็กำชับให้คุณแม่ตั้งอยู่กลางบ้าน ตั้งในจุดที่เห็นได้อย่างชัดเจนทั้งตอนเข้าตอนออกบ้านด้วย ซึ่งทันทีที่คุณโก้ได้ยินคำอธิบายของแม่แบบนี้ตัวเขาเองก็เก็บความรู้สึกไม่เห็นด้วยเอาไว้ในใจนะเพราะว่าลึกๆในใจแล้วเขาก็แปลกใจจริงๆว่าเทวรูปหน้าตาดุดันแบบนี้ดูแล้วไม่น่าจะให้โชคลาภใครได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับไอสิ่งที่ผมพูดก่อนหน้านี้เนี่ยคือความคิดนะ เพราะว่าความจริงแล้วคุณโก้ไม่ได้แย้งอะไรแม่ไป ได้แต่พยักหน้าแล้วก็เดินกลับขึ้นไปทำการบ้านต่อ จนกระทั่งกลางดึกในคืนวันนั้นในขณะที่คุณโก้กำลังเข้านอนอยู่ จู่ๆตัวเขาก็ได้ยินเสียงแม่ร้องตะโกนโวยวายดังออกมาจากในห้องนอนแม่ ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นครับเขาก็รีบเปิดประตูห้องแล้วก็ตรงไปยังห้องนอนแม่ทันที ก่อนที่ตัวเขาจะผลักประตูเข้าไปแล้วก็เห็นว่าแม่กำลังนอนราบอยู่กับพื้น ท่าทางของแม่นี่คือดิ้นทุรนทุรายมากนะเหมือนเขาเจ็บปวดสุดๆก่อนที่แม่เขาจะพูดตะโกนร้องออกมาเสียงดังว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาและจากนั้นแม่เขาก็กรี๊ดอีก ซึ่งด้วยความตกใจของคุณโก้ในตอนนั้นตัวเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ พยายามจะโทรหาใครสักคนต้องหาเบอร์ฉุกเฉินต้องโรงพยาบาลหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจวิ่งไปหยิบโทรศัพท์ของแม่ที่อยู่บนหัวนอนแล้วก็ปลดล็อกหน้าจอตั้งใจจะโทรหาเบอร์ฉุกเฉินเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าตอนนั้นคุณนุชดันโทรเข้ามาพอดีคุณนุชเจ้านายแม่ที่มาหาเมื่อเย็นนั่นแหละ ซึ่งพอเห็นแบบนั้นคุณโก้เขาก็รีบกดรับแล้วก็ขอให้คุณนุชมารับแม่ไปโรงพยาบาลหรือไม่ก็เรียกรถฉุกเฉินอะไรก็ได้ให้มาหาแม่ให้เร็วที่สุดเลย ซึ่งเรื่องราวหลังจากนั้นก็ไม่นานครับประมาณสิบหรือไม่ก็สิบห้านาทีเท่านั้น รถฉุกเฉินก็มาถึงหน้าบ้านคุณโก้จริงๆโดยที่หลังจากแม่ไปถึงมือหมอที่โรงพยาบาล หมอก็บอกว่าคืนนี้แม่ต้องอยู่โรงพยาบาลนะต้องแอดมิดแล้วก็ต้องดูอาการต่อไป ซึ่งคุณนุชเองที่อยู่หน้าห้องฉุกเฉินเนี่ยคุณโก้ คุณนุชเธอก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จัดการให้ เธอเรียกแทนตัวเองว่าพี่นะครับ เธอบอกว่าเดี๋ยวยังไงคืนนี้ให้คุณโก้กลับบ้านไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตรงจุดนี้เนี่ยเธอจะอยู่ดูแลเอง และหลังจากที่คุณโก้ได้ยินคำพูดนี้ของคุณนุช จริงๆตัวเขาเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรเยอะแยะนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ค้างคาอยู่ในใจ คือมันเป็นความรู้สึกติดใจที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่ และหลังจากที่คุณโก้กลับมาจากโรงพยาบาล พอเขาส่งน้องสาวตัวเองเข้านอนเรียบร้อย คุณโก้ก็มาเก็บกวาดที่ชั้นล่างของตัวบ้าน เขาจำได้ดีเลยครับว่าเวลาตอนนั้นน่าจะราวๆเที่ยงคืนกว่าๆได้ ในขณะที่คุณโก้กำลังเก็บกวาดบ้านอยู่ จู่ๆตัวเขาก็ได้ยินเสียงกุกกักดังขึ้นในห้องครัวหลายครั้ง เขาเงี่ยหูฟัง ก่อนที่จะตัดสินใจเดินเข้าไปดูที่ครัวหลังบ้าน และสิ่งที่เห็นก็คือ มันคือภาพของผู้หญิงผิวดำคนเดิมกำลังนั่งยองๆอยู่บนโต๊ะกินข้าว เธอกำลังใช้มือขวาของเธอจ้วงเข้าไปในลำคอ เหมือนกับว่าเธอกำลังพยายามสำรอกอะไรสักอย่างออกมา ผู้หญิงปริศนาคนนั้นเธอเริ่มไอเสียงดัง ก่อนที่ภาพหลังจากนั้นมันจะทำให้คุณโก้ขนลุกและลืมไม่ลง เพราะว่าหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นเขาพยายามล้วงเข้าไปในคอ ไม่นานนัก เธอก็สำลอกออกมาเป็นชิ้นส่วนกระดูก จากที่เห็นมันน่าจะเป็นกระดูกของสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นส่วนศีรษะที่ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ ขนาดประมาณกำปั้นของคุณโก้ได้ ทันทีที่เห็นแบบนั้นครับ เขาก็ร้องตะโกนออกมาเสียงดังด้วยความตกใจ ขาทั้งสองข้างมันอ่อนแรงจนทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้น แล้วก็กองอยู่ที่หน้าห้องครัวนั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ผู้หญิงผิวดำคนนั้นวิ่งตรงมาจากโต๊ะกินข้าว แล้วก็คลานเข้ามาหาคุณโก้ด้วยความรวดเร็ว ก่อนที่เธอจะพุ่งออกจากห้องครัวไป แล้วก็หายไปในห้องรับแขก ในตอนนั้นครับ คุณโก้นั่งร้องไห้ด้วยความกลัวทำตัวไม่ถูก น่าจะเป็นเพราะเสียงร้องตะโกนของเขาด้วยแหละมั้ง มันทำให้น้องสาวของเขาที่นอนหลับไปแล้ววิ่งลงมาจากบ้าน แล้วก็ตรงมาหาคุณโก้พร้อมกับถามว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งในตอนนั้นเองเขาก็ตอบอะไรไม่ได้หรอก คุณโก้เขาได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง แล้วก็ตอบปัดปัดไปว่าพี่ตกใจแมลงสาบ และหลังจากนั้นเขาก็ไล่น้องตัวเองให้กลับขึ้นไปนอน ก่อนที่คุณโก้จะเดินออกจากห้องครัว แล้วก็เดินตรงมายังห้องรับแขก และมันก็น่าแปลกนะครับ เพราะว่าทันทีที่เขาเปิดไฟกลางบ้าน คุณโก้เขาก็เห็นว่าเทวรูปที่แม่เคยตั้งอยู่ที่ตู้โชว์ เทวรูปองค์เดียวกันกับที่ได้มาจากคุณนุชเมื่อวานเนี่ยแหละ ตอนนี้ไอ้เทวรูปองค์นั้นมันตกลงมาแตกกองอยู่ที่พื้นหน้าตู้ ซึ่งไอ้สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือ คุณโก้ไม่รู้สึกตัวเลยครับว่าเทวรูปตกลงมาแตกตอนไหน เพราะว่าอย่างน้อยเลยถ้ามันมีของชิ้นใหญ่ประมาณห้านิ้วแบบนี้ตกลงมาแตก พื้นบ้านเขาก็เป็นกระเบื้องด้วย มันน่าจะมีเสียงดังที่มันดังได้ชัดเจนกว่านี้ แต่นี่เปล่าเลยครับ มันไม่ได้ยินอะไรเลย คุณโก้เขาเดินตรงเข้าไปยังจุดนั้นด้วยความสงสัย ก่อนที่จะได้กลิ่นเหม็นสาบเน่ารุนแรงคล้ายกับกลิ่นหนูตายโชยออกมาจากเศษซากของเทวรูปองค์นั้น และยิ่งไปกว่านั้นก็คือพอเขาส่องสายตามองเข้าไปใกล้ๆ ปรากฏว่าเขาเห็นรายละเอียดสิ่งที่อยู่ด้านในเทวรูปองค์นั้น ในนั้นมันมีทั้งเศษดิน มีทั้งเศษกระดูก มีกระดูกชิ้นใหญ่หลายชิ้น ที่จากสายตากะดูแล้ว ถ้าเอากระดูกมาประกอบกัน มันน่าจะได้กระดูกชิ้นประมาณฝ่ามือได้ และที่น่าสงสัยที่สุดเลยก็คือ ไอ้กระดูกที่ตกอยู่ที่พื้นเนี่ย มันลักษณะคล้ายกับกระดูกก่อนหน้านี้ที่ผู้หญิงผิวดำเขาขย้อนออกมาจากปาก โดยหลังจากที่คุณโก้เขาเห็นภาพตรงหน้าเขาก็อาเจียนออกมาทันที และมันก็แน่นอนครับคุณผู้ฟัง คนดีๆที่ไหนเขาจะเอาของแปลกๆแบบนี้มาให้กัน วินาทีนั้นคุณโก้รู้แล้วว่าคุณนุชน่าจะไม่ใช่คนดีอย่างแน่นอน ซึ่งในคืนวันนั้นครับ หลังจากที่คุณโก้เขาผ่านเรื่องราวทั้งหมด ตัวเขาเองก็ไม่กล้านอนหลับเลย ไม่แม้แต่จะข่มตานอนเลยด้วยซ้ำ เขาตาแข็งค้างจนถึงเช้า ก่อนที่หลังจากน้องสาวตื่นปุ๊บ ทั้งคู่จะพากันไปหาแม่ที่โรงพยาบาลทันที ในตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็เข้าไปเยี่ยมคุณแม่ครับ คุณก้องกับน้องก็เห็นว่าคุณนุชก็ไม่อยู่แล้ว เขาก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างที่เจอมาให้กับแม่ฟัง แล้วก็บอกแม่ไปว่าคุณนุชน่าจะเป็นคนไม่ดีนะ ถ้าทำแบบนี้ เพราะว่าตั้งแต่แม่ตัดสินใจไปทำงานกับคุณนุช แม่เขาก็ดูมีอาการแย่ลงคล้ายกับคนป่วย สภาพของแม่เนี่ยดูไม่ได้มากยิ่งขึ้นไปในทุกๆวัน ซึ่งทันทีที่แม่ได้ฟังคำเตือนจากคุณโก้ ในทีแรกแม่ก็ไม่เชื่อหรอกนะครับ คุณโก้ก็เลยตัดสินใจเปิดรูปถ่ายของเทวรูปที่แตกกระจายบนพื้นให้แม่ดู แม่เขาถึงยอม โดยที่หลังจากนั้นแม่เขาก็ตัดสินใจไปสืบค้นข้อมูลใน Facebook ดูว่าแม่รู้จักใครที่ไปทำงานกับคุณนุชอีกบ้าง แล้วก็ได้เห็นว่ามีเพื่อนแม่คนหนึ่งที่เคยสนิทกัน สนิทเนี่ยหมายถึงสนิทกับคุณแม่ด้วยคุณนุชด้วยนะครับ ในตอนก่อนที่คุณนุชเขาจะมีตังค์ถึงทุกวันนี้ แม่ตัดสินใจทักไปหาเขา แล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์เพื่อคุยเรื่องราวทั้งหมด และคำตอบที่ได้กลับมามันก็ไม่ผิดคาดเลย เพื่อนแม่เขาเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่เขาทำงานกับคุณนุช ตัวเธอเองเนี่ยมีอาการเดียวกันกับที่แม่เป็นอยู่ตอนนี้ คือทั้งสภาพร่างกายที่มันทรุดโทรมลงไปในทุกๆวัน ยิ่งทำงานกับคุณนุชด้วยนับวันก็ยิ่งไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เจอเรื่องราวอะไรแปลกๆมากมาย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เพื่อนของแม่ก็ได้รับเทวรูปหน้าตาประหลาดแบบนี้มาจากคุณนุชเช่นเดียวกัน เหมือนกันเปียบเลยแค่คนละสีกัน ของแม่จะได้เป็นองค์สีดำใช่ไหม แต่ว่าเพื่อนแม่คนนี้เขาจะได้เป็นองค์สีน้ำตาลแก่ๆหน่อย ดวงตาสีแดงแป๊ดเหมือนกัน เหมือนประดับด้วยพลอยหรือไม่ก็ทับทิมอะไรสักอย่าง เป็นเทวรูปสีดำที่มีเขี้ยว เพื่อนของแม่เขาบอกนะครับว่าถ้าให้เดานะจากเหตุการณ์ที่ทั้งคู่เอามาประติดประต่อกัน คุณนุชเขาน่าจะทำของดำใส่คนที่เข้าไปทำงานด้วยโดยเฉพาะคนที่ทำงานอย่างสนิทสนมแล้วก็อยู่ใกล้เคียงกันนั่นก็คือแม่ของคุณโก้แล้วก็เพื่อนของแม่คนนี้ ซึ่งจุดประสงค์หลักก็ไม่มีใครรู้หรอกนะครับเพราะอะไรแต่ว่าจากที่แม่เขาไปสืบค้นข้อมูลแล้วก็ถามคนที่พอมีความรู้เรื่องพวกนี้แม่เขาบอกประมาณว่าเทวรูปองค์นี้เหมือนกับว่าเป็นตัวดึงดูดพลังชีวิตอะไรทำนองนั้นครับคุณผู้ฟัง มันทำให้คนใต้บังคับบัญชาของคุณนุชมีอาการแย่ลงแล้วก็ดูดโชคดูดลาภดูดอะไรแบบนั้น แต่กลับกันเทวรูปองค์นี้เนี่ยจะดูดจากคนรอบข้างคุณนุชหรือไม่ก็ดูดจากคนที่ under คุณนุชมาให้คุณนุชเองมันทำให้ชีวิตคุณนุชดีขึ้น เหมือนกับว่าทำนาบนหลังคนเหมือนกับว่าคุณนุชจะเจริญขึ้นแต่ต้องเหยียบหัวเหยียบหลังคนอื่นเพื่อให้ตัวเองได้ร่ำรวยอะไรทำนองนั้น ซึ่งเรื่องราวที่ผมได้ฟังมาจากคุณโก้นี้ครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อของกลุ่มคนด้วยนะเพราะว่าคนที่อธิบายเรื่องนี้ให้แม่คุณโก้ฟังตัวเขาเองก็เหมือนจะเป็นคนที่มีเซนส์รู้เรื่องราวอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ใช่พระสงฆ์ไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่หมอดูนะครับเป็นคนที่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์ต้องเรียกอย่างนี้มากกว่า เรื่องราวนี้ของคุณโก้ครับคุณผู้ฟัง ผมเคยได้ยินมานะไอ้เรื่องประมาณนี้ของบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่แน่ใจเราอย่าไปรับมาเลยครับของแปลกๆคือมันจะมีประมาณว่าทำของใส่แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายจนเสียชีวิตนะแต่การที่ทำของใส่อย่างนี้คือจะเป็นการดูดโชคดูดลาภดูดอะไรอย่างนั้นครับมาให้คนที่เขาให้ของเรามาอีกทีนึงคุณผู้ฟัง คล้ายกับเรื่องราวของแม่คุณโก้ไม่มีผิดเลย คุณนุชเธอน่าจะเอาเทวรูปองค์นี้หรือไม่ก็ของสิ่งนี้เนี่ยแหละครับให้กับแม่คุณโก้เพื่อที่จะดูดโชคดูดลาภดูดอะไรทั้งหลายดูดสิ่งดีๆมาให้ตัวคุณนุชเองเพื่อที่ตัวคุณนุชจะได้ร่ำรวยขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้น แหมถ้าพูดแบบนี้เนี่ยมันก็คล้ายกับเป็นการทำนาบนหลังคนจริงๆอะเนาะเหมือนที่คุณโก้เขาพูดเลย แปลกดีเหมือนกันครับเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเหมือนกันว่าอย่าไปรับของอะไรแปลกๆมาเราไม่รู้เลยว่าคนที่หยิบยื่นให้เราหรือว่าให้โอกาสเราเนี่ย เขาจะเอ็นดูหรือว่าให้โอกาสเราจริงๆหรือว่ามีนัยยะอื่นๆแอบแฝงด้วยหรือเปล่า แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ คุณมีประสบการณ์ทำนองนี้หรือว่ารู้หรือเปล่าว่าไอ้การกระทำแบบนี้เนี่ยเขาเรียกคุณไสยประเภทอะไร จัดรูปแบบไม่ถูกเหมือนกันเนาะคุณไสยเนี่ยมีหลายรูปแบบจริงๆ คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ